ลงนะ สวัสดีครับ นี่มาวันนี้เราก็มา ลองจับปลาดู หาปลาดูครับ แล้วเราจะมาลุ้นกันว่าจะมีสักกี่ตัว โอเคดู
อันอันนี้น้ำมันใกล้จะแห้งนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวก็จะมีตัวอะไรมากิน นี่ดูดไปปล่อยนะครับ แต่มาดูครับว่าจะมีตัวไหมครับ
ดูกัน มา อะไร โอ้ โหเอากระป๋องกับสวิงให้รถมา ปลาดุกไหม ตัวนี้มันใหญ่ ให้จับหอยก่อนขั้นแรก
อืม งานลูกปลาดุก
ถือกระป๋องนะป๋องดำมา จับหอยก่อน มันจมหมด ไหน จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ
เอานี้ครับเราดูด แห้งแล้วนะ ดูครับปลา ที่เหลือน้ำที่เหลือเราจะวิทย์ขึ้นมาบ่อนี้ครับ ครับ อืมก็มีตัวใหญ่อยู่นะ
กลัวสวิงไหมลุง
นะจับ จับจับหอยก่อนไหมเนี่ยหอยข้างๆนะหูหอยหอยตัวใหญ่
เอาหอยก่อนหอยก่อน
นี่ครับ
เดี๋ยวหมก
นี่ครับหอย เดี๋ยวไล่จับหอยกันครับ อุ้ยตกใจ นี่ครับหอย อืมดูปลาแอ่งนั้นครับ
ผูมางี้ก็เลยผูมาอันนี้
อืมหอยอันนี้หอยตาย
มาเลยอันนี้เลย
โหเนี่ยมันจมเนี่ยพ่อหอยเนี่ยตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย
อืมอืม
อุ้ยปลาช่อน
เก็บโยนสิ
อ่ะมูลปูปู
ปลาหมอเนี่ย
อ่ะ หลุดออกมาครับมูล
ฮะ
ครับ
หอยเพียบ
หอย
โยนใส่สวิงไป
อืม
อุ้ย เอาไป ช่อนบล็อก เขาเรียกว่าช่อนบล็อก กับปลาดุก
ช่อนป๊อกช่อนป๊อก กระดูกมันก็ไปมาไปมา เฮ้ยช่อนน้อย ผูไล่ลงไปหมดเลย วางขวดแก้วนั่นนะที่แตกอยู่นะ
มาขึ้นมา ระวังมือระวังมือเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บปึ๊บ โอเค
โอ้มีแต่ลูกปลาดุกครับ นี่เราจะวิดน้ำแอ่งนี้ขึ้นมาครับ เอาครับวิดน้ำได้
โอ้เฮ้ยไม่ไม่ต้องขนาดนั้นยังกลับไปหน่อยเออ
เอาออก
ครับ ตอนนี้ เราก็จะถอยน้ำ
ครับน้ำเหลือแค่นี้เอง
ไปแล้ว
ช่างมันช่างมันถ้ามันโดนกับมันนี้ช่างมันกัน
อ่าไปหมดเลย
ไปอีกแล้ว
อยากมาใช่ไหม เราบอกว่า ครับ
มีปลากดด้วย
ปรากฏว่าเป็นปลา เข้ามา ตอนแรกไม่เข้าไม่อยากเข้า โอ้ปลาขาว
ปลาเยอะเนี่ย
เป็นทอด แดดเดียวเว้ย ปลา
ก็ปรากฏครั้งไว้
โอ้
เดี๋ยวป้อนน้ำก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวไหลกลับ นะ จะโดดอีกอัน แค่นั้นแหละ
นี่ครับ น้ำแห้งแล้วครับ ลงมือจับได้
เอาไม้เล็กตั้ง
ลองมันแตกนะลูก
กันโดด ทำ มาแล้ว จับทุกอย่าง ปลาทั้งปูทั้งหอย นั่นออกแล้วออกแล้วออกแล้ว ออกแล้ว
ใส่จุดจวด นะครับ
อ่ะไม่ลง
พอปลาช่อนมันหมกเกลียนอยู่ ปลาช่อนหมกเกลียนอยู่ทั้งนั้นเลย
อืม
นี่เราเอาเฉพาะหลุมนี้เต็มเลย เพราะ ปลาเล็กแล้วกันปลาใหญ่ เขาเอาไปกินหมดแล้ว <laughs> พวกเขามาทอดแหไปกินหมดแล้วปลาใหญ่ เหลือแต่ตัวขนาดนี้ เยอะ
เอ้ย
เอาแล้วไป
อะไรกัน
จัดการข้างล่าง
นี่ปลาช่อนปลาช่อนอยู่ข้างบนนี่ภู นี่ ในหลุมเนี้ย ไม่ใช่มีแค่ตัวเดียว
อย่างนี้ใจเย็น
มันมันมันจะมันจะมาแล้ว
อู้
พี่บอกตัวเดียว
บอกว่าไม่ได้มีแค่ตัวเดียว ตัวหมอ นั่นไง เดี๋ยวไล่ลงไปให้
ปาดข้าง อยู่ตรงเนี้ย
นั่น
อยู่แค่อย่างเนี้ย ดู ปาดขึ้นนี้ เต็มเลย จับขึ้นไปจะติดนิ้วเองอะ เย็นเนาะเหยียบคอหักเลย เรายังบอกได้ว่าปลาเล็กปลาน้อย มีตัวใหญ่พอกินตัวเล็ก
ในหลุมนี้เยอะ โอ้โห
หืม
ปลาดุก จับปลาดุกก็ระวังระวัง มันตอดเอานะครับ นี่ครับวิธีจับปลาดุกครับล็อกหัวมันนะครับแล้วก็เอานิ้วสอดเข้าอย่างนี้ครับแต่นี่มันตัวเล็กอยู่
ก็ต้องตบ หูซ้ายหูขวาแล้วค่อยจับ
<laughs> นั่นก็โหดไป เนี่ย นะครับจับหมดแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปล้างปลากันครับ ไป ครับสรุปปลารวมครับ นี่พวก ปลาสร้อยปลากระดีครับ นี่ปลาหมอเดี๋ยวปลาหมอเราจะไปปักเบ็ดกันต่อ นี่หอยครับแล้วก็ลูกปลาช่อนน้อย นี่ครับ ปลาที่ได้ปลาช่อนครับปลาช่อนปลาดุก โอเคครับ